ทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน โลกของเรายังไม่มีมนุษย์ ไม่มีตึกสูง หรือรถยนต์ แต่โลกกลับเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ที่เราเรียกกันว่า ไดโนเสาร์ พวกมันมีหลากหลายสายพันธุ์ บางตัวกินพืช บางตัวล่าเหยื่อ บางชนิดเดินสองขา บางชนิดเดินสี่ขา บางตัวยิ่งใหญ่จนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ในขณะที่บางตัวบินได้อย่างสง่างามเหนือยอดไม้สูง พวกมันปกครองโลกอยู่นานกว่า 160 ล้านปี ผ่านทั้งยุคไทรแอสซิก จูราสสิก และครีเทเชียส แต่แล้ว วันหนึ่ง โลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อน ท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรกลายเป็นเงามืด บางสิ่งกำลังเคลื่อนที่มาจากห้วงอวกาศด้วยความเร็วมหาศาล นั่นคือ อุกกาบาตยักษ์ที่มีขนาดกว้างกว่า 10 กิโลเมตร ใหญ่พอๆกับภูเขาลูกหนึ่ง มันพุ่งชนโลกอย่างรุนแรงที่บริเวณแหลมยูคาตัน ประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน แรงระเบิดจากการชน รุนแรงเทียบเท่าระเบิดปรมาณูนับล้านลูกระเบิดพร้อมกัน เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้า เคลื่อนกระแทกแผ่ขยายไปไกลหลายพันกิโลเมตร แผ่นดินไหว สึนามิ ไฟป่าครั้งใหญ่ปะทุขึ้นทั่วโลก ฝุ่น เถ้า และควันจากการระเบิดลอยสูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ จนบดบังแสงอาทิตย์นานนับปี โลกทั้งใบตกอยู่ในภาวะมืดมิดและหนาวเย็น พืชพันธุ์หยุดการเจริญเติบโต สัตว์กินพืชไม่มีอาหาร สัตว์กินเนื้อก็ล้มตายเพราะไม่มีเหยื่อ ห่วงโซ่อาหารล่มสลายลงทีละขั้น สิ่งมีชีวิตมากมายต้องสูญพันธุ์ และในกลุ่มนั้นก็คือเหล่าไดโนเสาร์ บางตัวอาจรอดชีวิตในช่วงสั้นๆ แต่เมื่อสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ความหนาวเย็น อดอาก โรคภัย และความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ก็ทำให้พวกมันไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ในที่สุด ไดโนเสาร์ซึ่งเคยเป็นเจ้าแห่งโลกมายาวนานนับร้อยล้านปี ก็หายไปจากพื้นพิภพนี้โดยสิ้นเชิง แม้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่พวกมันก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เรา ทั้งซากฟอสซิล กระดูก และรอยเท้าที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของพวก